เรื่อง เรื่องดีเติมไฟ เรื่องจริงเตือนใจ เมื่อไม่กี่ปีก่อนนั้นมีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและกีฬาชนิดหนึ่งซึ่งอยู่ในความสนอกสนใจของผู้คนมากก็คือ ยิมนาสติก ปรากฏว่ามีนักยิมนาสติกชาวอเมริกันคนหนึ่งเธอได้เหรียญทองเธอมีชื่อว่ามายา ตอนที่เธอได้รับเหรียญทอง มีคนนับหลายๆหมื่นคนด้วยกันประมาณ แปดหมื่น กว่าคน ได้ตบมือชื่นชมเธอ ในความสามารถของเธอด้วย พอเธอลงมาจากแป้นรับเหรียญทองเสร็จ ก็มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ว่าคุณอยากจะขอบคุณใครบ้างไหม มายาได้ตอบว่ามีคนคนหนึ่งที่ฉันอยากจะไปพบ แล้วเธอก็เดินผ่านนักข่าวไป เธอเดินผ่านผู้คนมามากมาย จนไปหยุดยืนอยู่ที่หน้าผู้หญิงแก่คนหนึ่งซึ่งอยู่ในโซนของผู้ที่นั่งชมยิมนาสติกนั่นแหละ แล้วเธอก็ทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าอยู่ต่อหน้าผู้หญิงคนนั้น แล้วเรียกผู้หญิงคนนั้นว่า คุณคาร์เตอร์ พูดเสร็จเธอก็เอาเหรียญทองที่คล้องคอของเธอนั้นออกมา แล้วก็วางไว้ที่ตักของผู้หญิงชราคนนั้นอย่างอ่อนโยน แล้วมายายังบอกอีกว่า คุณคือคนแรกที่ให้เบาะแก่ฉันเบาะนี้คือเบาะสำหรับเล่นยิมนาสติก มายาได้บอกว่าตอนที่เธอเป็นเด็กนักเรียนอยู่นั้น เธอเป็นคนที่ยากจนมากไม่มีอุปกรณ์การเรียนไม่มีอุปกรณ์การซ้อมกีฬา ไม่มีแม้กระทั่งเบาะเล่นยิมนาสติก แต่คุณได้ช่วยเหลือให้โอกาสแก่ฉัน โดยการเคลียร์ห้องเก็บของ ตอนนั้นคาร์เตอร์เป็นภารโรงโรงเรียนที่มายาเรียนอยู่ปัจจุบันเธอได้เกษียณมานานแล้ว แต่ตอนนั้นพอคาร์เตอร์รู้ว่ามายามีความฝันอยากที่จะเล่นยิมนาสติกแต่ไม่มีห้องไม่มีโรงยิม เธอเคลียร์ห้องเก็บของเก่าๆในโรงเรียนให้มีที่ว่างเพื่อให้มายาได้เล่น ทีแรกซ้อมยิมนาสติกบนเบาะเก่าๆซึ่งเป็นเบาะของมวยปล้ำที่วางไว้ ตอนหลังนี้คาร์เตอร์นั้นได้ไปหาซื้อเบาะมาให้มายาได้เล่นเพิ่มเติม มายาก็เกิดสำนึกถึงบุญคุณของคาร์เตอร์มากมาย พอเธอได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันโอลิมปิกในครั้งนี้ เธอเลยมาหาคาร์เตอร์เป็นคนแรก ซึ่งบังเอิญคาร์เตอร์ได้มาชมการแข่งขันในนัดนี้อีกด้วย คาร์เตอร์บอกว่า ฉันแค่เห็นว่าหนูฝึกจนดึกจนดื่นทุกวัน เลยอยากที่จะช่วย ไม่คิดเลยว่าฉันจะช่วยสร้างแชมป์โลกขึ้นมาได้ มายาได้พูดว่า คุณไม่ได้สร้างแค่แชมป์โลก คุณได้สร้างเด็กคนหนึ่งที่มีความเชื่อมั่นว่าตัวเองยังมีคุณค่ายังมีใครบางคนที่ใส่ใจ ภาพที่เธอนั่งคุกเข่าอยู่ต่อหน้าคาร์เตอร์นั้นมีช่างภาพถ่ายและแพร่กระจายไปทั่วโลกตอนหลังมีคนมากมายมาถามมายาว่า เธอได้ให้เหรียญทองนั้นกับคาร์เตอร์ไปแล้วเสียดายไหมเธอได้พูดว่าไม่เสียดายอะไรเลย ว่าแล้วก็หยิบของบางอย่างขึ้นมาจากกระเป๋าของเธอเอง เป็นลูกกุญแจเก่าๆแล้วมายาได้บอกว่า นี่คือลูกกุญแจที่คาร์เตอร์มอบให้ฉันไว้ มันเป็นกุญแจห้องที่เปิดห้องเก็บของในโรงเรียนนั้น แล้วตอนนั้นคาร์เตอร์บอกกับมายาว่า เธอจงเก็บไว้นะเพราะเธอจะต้องใช้มันเพื่อไขกุญแจเปิดประตูสู่ความฝันของเธอให้ได้ ต่อมา นักข่าวได้ไปหาความจริงว่า คาร์เตอร์นั้นเป็นใครกันแน่สุดท้ายก็ทราบความว่าตอนที่คาร์เตอร์เป็นภารโรงนั้นเธอยอมเสี่ยงถูกไล่ออกเพื่อที่จะเปิดห้องเก็บของ เพื่อให้เด็กที่ยากจนนั้นได้เข้ามาเล่นยิมนาสติกในเวลาว่าง มันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของภารโรง และภารโรงนั้นก็ไม่มีหน้าที่ที่จะเปิดห้องให้ใคร แต่ว่าคาร์เตอร์เห็นว่าเด็กคนนี้มีความใฝ่ฝันสูงเลยเปิดห้องให้ ตอนหลังก็มอบกุญแจให้อีก บอกว่าให้มาเปิดห้องซ้อมได้ทุกเมื่อที่ต้องการ และมายาก็บอกกับคาร์เตอร์ในวันนั้นว่า กุญแจที่คุณให้ช่วยเปิดประตูให้ฉัน ฉันแค่เดินผ่านเข้าไปเท่านั้นเองอันนี้หมายความว่า ถ้าหากว่าประตูนั้นปิด มายาคงจะไม่สามารถที่จะเดินจนกระทั่งไปถึงความใฝ่ฝันนั้นได้ คือเป็นนักยิมนาสติกระดับเหรียญทองของโอลิมปิกได้ เรื่องนี้มีหลายๆคนนำมาถ่ายทอดเป็นบทความ และมีภาพของมายามานั่งคุกเข่าอยู่หน้าหญิงแก่คนหนึ่งด้วยความชื่นชมขอบคุณท่ามกลางผู้ชมหลายหมื่นคน มีผู้คนได้แชร์ทางเฟซบุ๊กหลายๆคนอ่านแล้วรู้สึกชื่นชมซาบซึ้งประทับใจว่า ผู้หญิงคนหนึ่งมีความกตัญญูต่อผู้ที่ช่วยทำให้ความฝันของเธอนั้นเป็นความจริง และชื่นชมภารโรงคนนี้ที่เห็นแววของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง และก็ช่วยให้เด็กคนนั้นได้บรรลุความใฝ่ฝันนั้นได้ แม้ว่าจะต้องเสี่ยงกับการถูกไล่ออกก็ตาม แต่ว่าทั้งหมดที่พูดมานั้น ไม่ใช่เรื่องจริงเลย ที่แรกๆเมื่อได้อ่านดูแล้วเจอว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าท่าดีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆแล้ว ได้ไปเช็คทาง Google บ้างก็ได้ทราบว่า มันเป็นเรื่อง fake news ทั้งเรื่องและภาพ ภาพนี้ เอ ไอ สร้างขึ้นมา เอ ไอ บอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกสร้างขึ้นมาจาก เอ ไอ และก็มีคนจับข้อสังเกตได้จับพิรุธได้ว่า มายานั้นเป็นคนผิวดำ ทำไมตัวของมายานั้นในภาพเป็นหญิงผิวขาว และหนำซ้ำสัญลักษณ์โอลิมปิกซึ่งแทนที่จะเป็นห่วงห้าห่วง กลับเป็นห่วงเจ็ดห่วง มีคนจับผิดได้เลยรู้ว่าเรื่องทั้งหมดนั้นถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือ เรื่องแหกตาทั้งสิ้น แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นนิทานคุณธรรมที่จะลงใจได้ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องจริง อันนี้เป็นข้อเตือนใจที่ว่า สิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่เราได้ยิน แม้แต่จะดูน่าเชื่อถืออย่างไรก็ตาม แต่ก็ต้องอาจจะเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาก็ได้ โดยเฉพาะในยุค เอ ไอ เช่นนี้ ตอนนี้มีภาพมีข่าวที่แต่งเติมกันมาเยอะแยะมากมาย และผู้คนก็หลงเชื่อกันง่ายดายอีกด้วย ตอนนี้ต้องใช้หลักการที่เรียกว่ากาลามสูตรมากเลยทีเดียว ภาพหลายภาพเรื่องราวหลายเรื่องราวที่มีคนแชร์ไปนั้น เป็นผู้คนที่เรารู้จักเป็นครูบาอาจารย์ก็มี อย่าเพิ่งเชื่อทีเดียวเลยว่าเป็นความจริงทั้งสิ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วว่า อย่าเชื่อเพียงเพราะว่าผู้พูดเป็นครูบาอาจารย์ อย่าเชื่อเพียงเพราะว่ามันมีลักษณะน่าเชื่อถือหรือเป็นไปได้ ตอนนี้อะไรๆก็ตามที่ผ่านสายตาของผู้คนไปนั้น ถ้าจะเชื่อต้องตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าก่อน ถ้าเราไม่ใช้หลักกาลามาสูตรก็จะหลงเชื่อได้ง่ายๆโดยเฉพาะในช่วงนี้มีการปล่อยข่าวที่เป็นเฟคนิวกันเยอะแยะมากมาย ข่าวลวงว่อนไปหมดและเนื่องจากมันอยู่ในใจของเราก็เลยเชื่อง่ายได้ หรือเป็นเพราะว่ามันถูกส่งมามีคนที่เรารู้จักแชร์มาอีกด้วยเราเลยเชื่อกันไปตามๆตอนนี้ต้องระวังอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆยุค เอ ไอ ในแง่หนึ่งที่ทุ่นเวลาเราในการค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆแต่ว่าบ่อยครั้งก็ทำให้เรานั้นเสียเวลามากขึ้น เดี๋ยวนี้ต้องเสียเวลาในการเช็คว่ามันจริงหรือเปล่า แต่ก่อนไม่ต้องเช็คเพราะว่ามีคนช่วยเช็คให้ กว่าจะปรากฏเป็นข่าวคราวในหน้าหนังสือพิมพ์ตามสื่อโทรทัศน์มีการกรองมาก่อนแล้วทั้งสิ้น แต่เดี๋ยวนี้เราใช้โซเชียลมีเดียเท่านั้นเองแล้วเราก็เชื่อกันง่าย เดี๋ยวนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้แล้ว ต้องยอมเสียเวลาเช็คก่อนที่จะเชื่อในเรื่องต่างๆนั้น เอ ไอ แทนที่จะทำให้เรามีความว่างมากยิ่งขึ้น กลับที่จะทำให้เรานั้นเสียเวลาในการเช็คตรวจมากขึ้น เพราะว่าข้อมูลต่างๆเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่เป็นจริงก็ได้ เหมือนกับรถยนต์ รถยนต์สมัยหนึ่งทำให้เรานั้นทุ่นเวลาในการเดินทางมาก แต่ไปไปมามา เรามาเสียเวลากับรถยนต์มากขึ้นเสียเวลาในการหาเงินเพื่อมาซื้อน้ำมันเสียเวลาในการหาเงินเพื่อมาจับจ่ายค่าประกัน เสียเวลาในการดูแลรักษาอีกมากมาย เสียเวลาหาที่จอดรถอีก สิ่งที่ช่วยเราเพื่อประหยัดเวลาเดี๋ยวนี้กลายเป็นทำให้เรานั้นต้องเสียเวลาและเสียเงินมากยิ่งขึ้นไปอีก แม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือก็เหมือนกัน แต่ก่อนทำให้เราเสียเวลาน้อยลง จะไปหาใครสักคนหนึ่งไม่ต้องเดินทางไปหาหรอกแค่โทรศัพท์พูดคุยกันเท่านั้นก็ถึงกันแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ปรากฏว่าคนเสียเวลากับโทรศัพท์มากขึ้น หมดเวลาไปกันทั้งวันกับโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวไม่ได้มีเวลาเพิ่มขึ้นได้เลย เอ ไอ ก็เหมือนกันแต่ก่อนหรือว่าทุกวันนี้เราเชื่อว่ามันทำให้เรานั้นมีเวลามากขึ้นเพราะมันช่วยทุ่นแรงเราได้ในการค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าเราต้องเสียเวลามากขึ้นในการที่จะเช็คข้อมูลเหล่านั้นว่าเป็นความจริงไหม ที่เห็นนั้นเป็นจริงหรือเปล่าภาพที่เห็นนั้นจริงไหม มีหลายๆคนก็เสียเวลาเช็คข้อมูลต่างๆเหล่านี้เช่นกัน เพราะว่าจะมาเล่าให้ใครฟังในเรื่องต่างๆว่าเป็นเรื่องจริงนั้นพอเช็คไปแล้วก็ได้ความว่าเรื่องที่พูดมาทั้งหมดนั้น เมื่อสักครู่นี้เป็นเฟคนิวแหกตาทั้งสิ้น แต่ว่าก็มีประโยชน์อยู่นะไม่ใช่ไม่มีประโยชน์เสียเลย มันเตือนใจของเราได้อย่างเรื่องที่หนูน้อยกตัญญูนี่แหละความกตัญญูก็เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่มีค่าเหมือนกันการที่เราเห็นแววของเด็กคนหนึ่งสามารถที่จะเติมไฟความใฝ่ฝันให้กับชีวิตของเขาได้นั้นก็ทำให้เขาเกิดกำลังใจในการดำเนินชีวิตไปและได้ประสบความสำเร็จในชีวิตนี้ ไม่ว่าจะในเรื่องของอาชีพการงานหรือว่าเรื่องของการเรียนอันนี้ก็มีประโยชน์ แต่ต้องรู้ว่ามันเป็นนิทานคุณธรรมนะมันไม่ใช่เรื่องจริง จากบทบรรยายคำสอนพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ